อืมแซ่บแท้อันว้าเฮ็ดทํไดอบ่เพ็ดบ่ปากป่ยเด้อเพ็ดแอเตเ็ดาอายมือคืนากับเ็ดบ่ค่อยได้ปากปย้ยนนนทางกับ่่ะนลุกกเพ่นใกล้ทางกดีย่างเย่างพี่น้องเนาะยามนี้กสิได้น่ะบ่เป็นตอยู่ quạt thu vô cả nặn cả cả chung cả chốc vô khay nếu này bọn họ bật má nhang má nhang non nhiều bó ui bà bà mưa pa còn đỡ non đỡ bà khẩn ma nhang non nhiều pa đúng ơi nó nhiều 2 khuôn phân ปา้ากะมาจะโชว์ให้ตากะพอดีเมือ่อปะเมื่อสักผ่าปะาลานป้ารซาผมอยู่มโนขึ้นมาจนว่าชีฮอดไม่ลาไปครับไม่ต้าตอนนี้ก็สองโมงกว่าเลยเนาะยังบ่นอนอยู่ดีมากกว่าเมนเชอร์เพิ่นกับบาจาร์ออกข้างนอกพี่น้องไงเนาะเลยโทรบอกเพื่อนครับเขามาให้เเด้อวะ ปากคนแน่วะได้มาดีน้ำนองจุกทะแนวมหมูแค่เนี่ยข้างนี่พุ่งบ่ดลบนะฮะลบนะฮะได้ขายบ่มันนี่ขายดีเบอด้ขายสามไม่เนิ่มจุกขายสามไม่เนิ่มือว่าสามไม้แท้เอากลับทักทายสบายดีพี่นาองัยเนาะสบายดีตอนบายกำลังว่าสิขึ้นมาไปฮับไอต้า กำลังเชื่อเพิน่นแต่ว่าพอดีว่าจากกันกำลังเชื่อเพิ่นออกไปเวียกเพิ่นก็นเลยให้เพิ่นครับเข้ามาให้เลยเนาะฝากเพิน่นให้เอาเข้ามาให้เลยสบายดีก่อนสบายดีจา้บาบ๊วยน้ำอีว่าบนนี่ว่านี่กลับไปก็ลืมแบะกะใหายยา้อย่าจนไปเชื่อไปชื่อแบะให้ไหมแบะจุกเพิ่อนนะเพิ่อนดูนนะจมข้าชื่อจุกอีดอกให้รับตาจนรับแด้กันยังให้อยู่บนนอนได้พี่น้นองเหรอเนาะ เอาแต้านมเพิ่นไปเมื่อวานนี่ให้อยากไปเอาโดน้ำดงจานเพิ่นน่ะเอานมไปเผื่อ่ได้เอาแบ่ไปเพิ่นนอนน้ำแบ่เพิ่นเองเอาแต้านมไปให้เวันแกเผื่ว่าให้จนดับเองเก็บทานใช่ไหยังค่ะไม่อย่างกินลูกข่าแล้วไม่ยังกินโมม่อย่งกินแล้วคอยกินชักงพักไม่เอาขึ้นม่านเบิดจักรยาเลยจำเองนะคุณอ่ะพี่น้องเไย อะไรเจอบบเพื no, ่นเนี th Mann, m, wow. ่ยต hey. ุยเนอะล้มกับขี้ฝุ่นมามเพื่อนแปข้างเลยทช่ไ่ะเพื่อนกับข้ลงไปถมหมองเพื่อนห้าวในทางนี้ทางห้า่ลงกนี้นะสบายใช่รกอแสบาดีปลาลุงสวัยดีกันขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยก็เก่าโอยจ้าจ้าค่ะแก ากินได้มาข้มามงวัวไปลูแดงงัวไปบกินข่าวพี่น้องั้ค่ะบนไข่ามาเนี่ยไข่ออกตุม่มน,น,น้อยๆชคำมันเน่ยนะโอ้ยมาดูละจ้าตาไหมตากินไหมตาพิงขา่าเนี่อันง <c oughs> hey. ัวไปดูงัวไปดงัวไปดูเฮ้ช่งคนน้อยเลยตามเขบุญกินไปขอชิอดยากเลยเหละ มาเป็ี่นมูเดียกันเนาะคนอยู่ชาวคนไม่ดุคนก็เลยขึ้นมาเป็ี่นมูเดี๋ยวเธอบอกป้าอีกป้าฉันเดี๋ยวเท้าป้าขึ้นมาเอ๊งัวน่ะลูกงัวขึ้นมาแล้วมาดิดน้ำนานก่อนจิบจิบมาครับอ้าจตาก็กรได้ษไปนะฝามาเชื่อมาให้เด้๋ยอเอองัวเด้อเฮ้ยงัวเด้อนั่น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 อยากนอนบ่ป้าก็แต่ป้าเมื่อยหร่ไม่นอนได้บ่เนี่ยจนขามยังไม่นอนอยู่ลูก งัวงัวไปแล้วบุเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอืมอย่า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 ไปนอนบ่อือปุ่นตามกระปุ้นชิวกินมันีนิด่น้อยถ้ากันเบตลาดจะเป็อย่างเชิงว่านตลาดแลงเป็นชื่อกระปุ้นโอ้ยฮะงัวหน่อยนะงัวหน่อยป้องแฮมน่ะเคยตายแฮมอืม Mày sắp đến tháng phục nầy từ gặp nấm xuống tháng còn nha. In tháng phục nha, mặt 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 ไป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 ใชไปใช้บ่เมื่ห้ปนุงเมื่สดีปนุงเนาะสบดีปนุงโอ้ยปนุหลานกังเนี่ยใ่ใช่มือแท้นยึหามือนหนามัวปากกหนามือน้ะหนาก็มีแต่ข้อผาพี่น้องเ้ยใช่ใช่ใชใชยใช่บายดีเจอนึงพี่น้องเลยหากข้เต็มยุงเงะเคียดได้ออกิาบเชี ว่าทายหนุบบบอกป้าเลยเด้อเด้อทายข่าจะงอาอน่ะทายอยอาใช้วินแน่วิน่มามดินน้ำ่มันเล่มิตอบ่ขึ้นมากนี้เนาะวินไปดองบ่ามิตอบ่ได้ขึ้นมากินมันี้ยหม่อวานนี่ขึ้นมาดีน้ำส้มร้านอเอียนกันพี่น้องแล้พก็บนบ่เงาเนยมีหมูป่าอง้์ว่าก็นเไยเนาะ ได้ลูกน้ำน้ำขาบแม่งเคียงแค่ตื่นเสียงน้ำแม่เปิดน้ำลูกระตื่นสวัสดีปาะลูงเนาะสวัสดียามงามเนาะไปใช้ไม่ชวนไปเฮ้ไหมอาตายกินกระปุ่นน้ำแม่น้องอินเตอร์เพิ่นก่อนฉันพี่น้องเพิ่นกำลังชิ่นน่ะแม่ใจหน้าคนน่ะเห็นไปซี้งเต็มเยอะน่ะ ก็ขผ่าเน้ยอืมเต็มอยู่พี่น้องเลยค่ะเต็มหนะเนี่ยขามไปจัดดนรเาถามแม่เจอคนตำกขะปุ่น,นก่อนิตอน,นตำกขะปุ่นน้ำพึน่นก่อนเนาะไอเตออ์ก็ซิบแบบเงี้ยแน่เอาพี่น้องเลยถัดภามาบ่นี้ดเสียงไอลูกกุ้งกุยทมักประเด็กลานกันเลยมีงังจะยามหรอ,นะอยมเอาไปตําขะปุ่นนะยียิมกะปุ่นมานี่พี่น้องเลย

ฮ่าฟังนี่ควันใช่แกดินนองถมทางอยู่ใต้พัวคอนกรุกุกกวดีโอ่บารมเนาะบารมพี่น้องไอ้เมื่อนี่ใครเนี่ยอืมบัดตอนข้ามมาเย็นๆเนาะใครอยู่บัดปึ้งห้อนปึ้งนาอยู่เนาะเอาใครชอดปีใหม่แล้วพี่น้องเลยเนาะอีกมืออื่น ับสิ ừ, ้นปีแล้วอื่นมมือกะปีใหม่แล้วมื้อมมือกะได้โอ้ยเนาะยังคือเก่าอยู่จุกเอ้ยเท่าไปอีกปีได้เนาะเอาพี่น้องเลยเนาะอยู่ดีมีแห้งเลยมัจจุบุจุกคนป้าลุงบัจจุบุจุกคนเนาะพี่น้องป้าลุงที่ติดตามมาชมคลิปก็ให้อยู่ดีมีแห้งกันบัจจุกคนเด้อเนาะลำรวยลำรวยโชคมาลำรวยปีใหม่พี่น้องเลยปีใหม่เข้ามาแล้วกะเดินทางตลอดปลอดภัยไปทางใดก็ภัยกันเนาะ ว่าเพิ่นบาโตแล้วใช้ได้ไม่ค่อปีใหม่ค่อยเอากระเถ้าเพิ่มไปปีแล้วเขาก็ว่าคือเพิ่นเคยไปแท้เนาะว่าทาบว่าไปทางไรปีใหม่มาได้ออกอาจ้าเมเลยนี่คือหมายประเชิญมาให้จ้่อย่าบอกนะอย่ามาแล้วขับมาอย่ามานั่นเพิ่นเ่าใส่ถุงมือได้พี่น้องนะเพื่อกินปีใหม่ก็อยู่เพื่อนนี่แล้วชิได้ไปใช้หนุ่มน้อยดินเตอร์เนาะชิได้ไปสิได้ปีใหม่แกยอยู่เพื่อนคือเก่าเนี่ยพี่น้องเลย เราไม่ได้ไปเที่ยวใช้น้ำมูลหรอกมาทั้งหลายกะเงี้ยงานเงินน้ำค้ำเงินค้ำกะเสียําบ้านําเมืองนี่กะจักมายังในช่วงนี้งานหลายเนาะงานดอกงานบุญงานเพื่อนดอกเพื่อนดีคนกะเสียบัวบ้านนี่กับมิชงจักานพ่อมีเราเลยเนาะเดียบกันผอกกันไผ่เสียค่าทางค่ายังเก็บหันเก็บหนี่เนาะช่วงตกแรงนี่โอ้เสียเงินหลายพี่น้องเลยเนาะเี๋ยวพักเบย พาทางกะไปจัดการตัวเพื่อนไอ้ล้านเลยเพื่อนมาเป็นล้านพื่นย่างคือกันนะแต่ว่าเพื่อนก็ร่างเริ่มเก็บด้ยเห็นมาเก็บเพื่อนแมนเชสเตอร์เหมือนน่ะเนาะใจชองเทือก็ได้เพื่อนว่าแต่ว่าเฮากับคัมมีเฮากับอยากใจเพื่อนบาดเดียวแล้วเนาะแต่ว่ามันหักขาข้อห้าอยู่น่ะข้ายังบ่จ่ายก็ได้เนี่ยพี่น้องเลยเนาะต้องเสียคขาหนึ่งขานี่ลายอย่างเงินคำกะหามาได้กะใช่ดะก็แต่ได้เสีย ไเชื่ออยู่ชกินดหน่อยเนี่ยไม่ได้เป็นก้อนเป็นเกาะเป็นกัมและวใล่อไปางีคอยได้ของยังไม่ได้ทดทินเนี่ยนั่งชื่นายกับได้ทดกยไม่กินแน่นาะได้กินแต่แเลยอันื่อแล้ว่อดูนะจะชิค่าขายยังพี่น้องเลยเนาะขายยังตาบ้านห้ากับมิแตค้าแบบเดียวกันนะไงว่านี่ยขไปขาุน น้ำมันไก่คือสิมีแบบลูกชอกลูกชิ้นก็คือกันบ่เด้อซินะแต่ละห้านนะมันเราจักไฟชื่อของไฟนะแดดแต่อันดวงนะคนมันค่อยคายกับคายไปกับคายนั่งเติร์ก็อยากคายอยู่หันนี่ก็จั๊กจี้ายเงแต่ว่าคายพวกแบบว่ามันบุบบ่เน่าแน่เนาะอันนี้เดือดคายกับที่จะเอาคายเบิดมันกะเนี่ยกระสุนกินซื้อมาพืช่ามันเนี้ยก็ได้ยุคคายกับแต่ว่ามันกะ ต้องใช้เวลาแล้วเนาะค่ะก็นั่งขายเพื่อนห้างไม่ได้ไปใช่มีการมีงานแบบมาร่วมกันกับลายก้นนะมันก็แล่าจะล้วงขายหากว่าเพื่อนมาดวงห้างผัดบดได้ช่องชีได้ลายอะไนั้นเนาะเจ๊งไม่ได้ได้เงินกันไปเรื่อยนะเฮ็ดได้ใช่เนาะจะหาเงินด้วยวิธีใดโมเมนว่าปุยอยากฆ่าอยากขายได้พี่น้อยเนาะเรื่องการฆ่าขายจะโว่ายได้จะนั่งได้เนาะหาเงินได้กะกได้ หาเงินในกาศก็สิได้น่ะถ่ายคลิปก็จ้าสิถ่ายคลิปหยังลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะให้พี่น้องชมก็มื่อนว่าถ่ายพอแขกนั่นก็เห็นว่าไดยอดวิวหลักหมื่นพี่น้องก็แต่ถ่ายคลิปมาเห็นหลักหมื่นแน่กติดเือง้เนาะบ่ได้้พี่น้องเอ้ยพอสิได้ีพอสิเห็นคลิปแน่หลักหมื่นหลักพันนะหมู่แน่กติดเืองติดด้บแต่บ่ติดแดงเนาะยัง แน่นถ่ายคลิปก็ถ่ายไปเรื่อยแหละหาหกเดือจนจังเห็นเธอนึงเนาะขยามานนันเก็บเด็กเก็บหน่อยไปแหนพี่น้องเไยเนาะเฮไ้อาละหัวต้มเนี่ยนะเอ้าเนี่ยหลังเอาบ่ฉันหอนบ่เด้อน้ำเย็นเนอืมพอดีชั่วปุ่นมันพี่น้องไว้ชั่วกินไทยกินกระปุ่นแนะล้วก่อนจ้โทรบอกป้าไดได้กินวางอัน กดคลิปไปกินนี่โทรบอกไป้าใหญ่มากินนะว่า,ากินก้อนนุ่นซะผมก่อนหน้าผมก้นนุ่นลุนก็เขาได้ไปหาเก็บเน,ะนาะแรงเพ่ได้สฉีออกไปทุกไงทุกนาไปใน mùa อะไรบอกอืมไม่แต่ดอกไม่ทรานี่ก็ไปดองพี่น้องเลยเนาะพุนทางเพื่อนเราเตะเพื่อนเพื่อนออกไปนอกบ้านเดี๋ยวไปถ่ายคลิปกประดาโทรศัพท์ไปให้ลูกเบิรงโทรศัพท์ให้ลูกเบิรงนั่นเถอะ mhm <laughs> Sa để sao tết mọi người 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 mọi เพืนใกล้ทางก็ดีย่างเชียย่างเพียงอางเียมันนี่ก็ช so ีเล่ะบเป็นต่อยู่ปัดกวดทูอยู่กับนั่นเขามีกระจงกระจกอยู่ใครนิ้วให้บัด้องัดชี้ได้รถแดนไปแดนมาอยู่น่ะรถโดยสารโดยชินเพื่นมราบ้นไปเอ้งไทยบ่เฮ้ยแม่ค่ะ่ลูกเ้ยปนแต่เชยเ ขายกล่องมาตั้งไว้ก่อนไปดงให้มันกินชวงกระปุกน้ากันนะช่วงกระปุกป่ะเดินฮะอหลังขายกล่องไว้ก่อนเอาก็ๆไปดูไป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 กระดูด่ากระแพงป่ะหาเสียงรถใหญ่เนาะรถใหญ่เที่ยวไล่มาหนีิรถใหญ่เพิ่นแกดินเลยแบกแบกรถใหญ่มากเลยคุณอะ เรใหญ่นี่ให้คอนแน่นะนี่นะดูไปใหญ่เจริญมากเลยนี่ดินนี่กาอยากได้อยู่ไปถมมันว่าที่ว่ากำแพงมันนั่นนะพี่น้องแต่ว่ามันแพงแค่นอหลังลน,น้อยจะสามเซนเผือ่อพอนำหั่นนะพราแห้งนะเอามาย่าญ่ม่จามจะจามวะไม้ใหญ่จาม ว่าตัวสีมาเรียกไปเลยกินก่อนุกินย่างเอ้ากินจานแล้วก่อนกินน้ำขายน้ำขายน้ำกินน้ำพี่น้องเออขายถ้ากินไม่แล้วเนาะมีแต่กินบลาขายมีแต่ขายบวกจิ้งก๊วยนะให้ชิมอกันบ่ Ừ. Ba, ba, ba. đây bằng luôn đi qua hết hết à hết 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 กินเพ็ดได้เลยเผาไม้กินเพ็ดได้ยูดายขึ้นไปเดยวท่้งน้อยั่วกินเพ็ดได้นาะคือเก่งเนี่ยอาใส่ีที่ได้คนเบาคนเผาเนาะยูลายคนจะได้เมือแห้งกตะน้ามาชมข้าวกปุ้นชั่วกระปุ้นน้ำกันเห็นบ้อืมอ่า Nó bà chị ngăn lúc cái nào nó giữa giữa Ăn giữa giữa chạy giữa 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 giữa

ย่างจิตพรมหอยเช็บอยู่ได้หน่งใ่หอเาหอยอะากข้นข่างหมนีมาพี่น้องมากินตามกระปุ่นน้ำกันจากเบนให้นะมาข้าเอาข่าย่ยู่บ่ขอบด้จกขึ้นมากหัดข่าใหนติ๊บหน่อยนึ่งม่งาวนี่ กินน้ากันแมงเตอมาตปช่วงไอ้ตากินยังไงข่าวกับจามเอ็นกับพันกระปุ้นอันตามกะปุ้นแมนพันกะปุ้นเนาะมาลูกะเออป็นลกไเลเลาปุลกเนี่ยข่าวเด้อค่ายออกข่าวกับบกินนลานก็ได้โอ้บกยินข่าวค่ไข่แม่ ปลาซอน้ำพริกเพื่อนมาเือนี่ขัวชจะบุญเพื่อนมาใหหน่อยเพื่นมา้ากันกินหมดเลยหมดเยหมดไล้หมดด้หน่อยอุ่นได้สั่น่าแช่ปากแล้ววะลูกอือหืมมาเด้อั่นเล้ ข่าแซ่บเนี่ตัวก็จะอืมไปาอดไปั่ปาลุงหลยเนาะเดี๋ยวแมเตอร์กับโจ๊บคิปก่อนผุ้นะจิกเข่าตากิพุ่นยั่งอนกรุ๊กกุกกัวผุ้นาะเนาะโอ้ยลมกับอันลดกจมากกัคนอามามามายั่วกับปุ่นใหมแมงเตอร์จบคิปไว้ก่อนเนาะจิกข่ากัไปป้าปาลุงก่อนปาพี่น้องก่อนเนาะ ไปาสรหรับคลิปนี้ก็บมีอย่างไรมาไทยบรรยากาศดูเพื่อนุกานเมนเชอรเนาะเิดมหาน้องเจอเพื่อนถาระไม่ต้าถับประเชอเพิ่นทำมาให้เนาะเมนอร์ไเฉพาะจบคลิปไปเพื่อนสนีเด้อปราลุเงาอกรดีคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสบายดีโด้อไปแด้วลูกสบายดีปรลุงาสปรลุเงาะสบายดีกันสบายดีทุกจ้าเ้อ กินข oh. mm ่าวเนลูกเนื่มกินข่าวโอ้ยเนาะกรุบกรุ่บอะย